ไปกันที่เรื่องของอดีตนางแบบดังนะครับพี่ลูกหมีรัศมีนะครับเมื่อวานนี้เดินทางไปที่ศาลแขวงพระนครใต้นะครับพร้อมด้วยนางสาวอำนวยพรมณีวรรณหรือว่าทนายกุ้งนี่แหละเพื่อยื่นฟ้องลูกหนี้คนดังในข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คโดยมีลิลลี่เนี่ยเดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะครับโดยพี่ลูกหมีเนี่ยก็เผยว่าเริ่มแรกที่ยื่นฟ้องคดีเช็คเด้งไปก่อนหน้านี้เพราะอยากจะทำให้เรื่องมันเรียบง่ายที่สุดแต่ว่าพฤติกรรมของลูกหนี้ไม่ได้เรียบง่ายเลยปัญหาก็ยังไม่จบสิ่งที่พูดคือบอกว่ามีเงินแล้วจะใช้หนี้แต่ในที่สุดก็ไม่ได้ใช้จนเลยมาถึงเดือนกันยายนก็ไม่รู้ว่าจะอดทนยังไงแล้วเลยต้องไปต่อนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการเอาเงินของเราคืนมาและคำพูดกับการกระทำเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเลยต้องให้ศาลเนี่ยช่วยดำเนินการให้ครั้งนี้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจนะครับฟ้องทั้งการที่ไม่คืนเงินแล้วก็ไก่เกลี่ยไม่ลงตัวและจากคำพูดของลูกหนี้เองนะครับที่บอกว่าตัวเองมีเงินแต่ไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันไม่สมควรเพราะว่าจำนวนเงินกับลูกหนี้บอกรวยมากแต่เงิน2ล้านบาทเนี่ยมันแบบ รวยมากแต่กับเงิน2ล้านบาทเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับทางพี่ลูกหมีไงมันต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะครับที่เขาบอกว่าจะคืนแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยรับไม่ได้กับการกระทำของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเขาก็เหมือนว่าแบบก็ยังใช้ชีวิตตามปกติส่วนเราเนี่ยคนในฐานะปานกลางเราก็ใช้ชีวิตตามรูปแบบของเราแต่เขาเนี่ยร่ำรวยมหาศาลแต่ทำไมถึงทำร้ายคนฐานะปานกลางที่ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพอย่างตัวเองนะครับ และ
ขณะพี่ลูกหมีเองก็บอกนะบอกว่าเลยตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยคู่กรณีก็คือไม่เคยจะไกล่เกลี่ยไม่เคยจะรับผิดชอบไม่เคยจะขอโทษนะฮะเหมือนเป็นการปัดความผิดของตัวเองไปให้คนอื่นไม่มีการกระทำที่รู้สึกถึงว่าเนี่ยเขาสำนึกแล้วนะทำให้เราเห็นนะฮะเราก็คิดว่าการกระทำแบบนี้เราก็ต้องดำเนินการของเราต่อไปนะฮะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยถ้าเขาคืนเงินให้จะถอนฟ้องไหมนะฮะลูกหมีก็บอกเลยว่า ถ้ามีปาฏิหาริย์แบบนั้นก็ต้องยกฟ้องถอนแจ้งความนะฮะตัวเองรู้สึกว่าถ้าเป็นเราอะเราคงหาเงินตั้งหน้าตั้งตาทำงานขายของหรือทำวิธีไหนก็ได้เพื่อหาเงินมาใช้แต่ทางลูกหนี้เนี่ยดูมีชีวิตมีความสุขก็รู้สึกว่าบาดใจเจ้าหนี้เหมือนกันนะฮะที่ทำให้เขามีความสุขกินดีอยู่ดีนะฮะแต่ตัวเองต้องเศร้าต้องเครียดต้องนั่งรอเงินนะฮะอ่ะ นักข่าวก็ถามว่ามั่นใจใช่ไหมว่าเขารวยจริงๆนะฮะลูกหมีก็ตอบกลับว่าเนี่ยตามสภาพคงรวยมากค่ะนะฮะส่วนที่มีการกล่าวหาว่าคุณลูกหมีปล่อยเงินกู้นั้นน่ะก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะฮะ
เราก็กะว่าเหมือนกับกระทำให้มัน เรียบง่ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพฤติกรรมของลูกหนี้เนี่ยไม่ได้เรียบง่ายเลยนะคะแล้วก็ปัญหาก็ยังไม่จบนะคะแล้วก็สิ่งที่พูดก็คือบอกว่ามีเงินนะคะและจะใช้หนี้แต่ก็ไม่ใช้จนเลยจนมาถึงเดือนกันยานี้แล้วคือความอดทนที่มันมีอยู่ในใจเนี่ยมันไม่รู้จะอดทนยังไงแล้วค่ะก็คือก็ต้องไปต่อค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเงินของเราคืนมานะคะแล้วคำพูดกับการกระทำมันไม่ได้สอดคล้องกันเราก็ต้องให้ศาลท่านช่วยดำเนินการให้ค่ะ ก็เกิดจากการที่ไม่คืนเงินนั่นแหละค่ะเกิดจากการไกล่เกลี่ยไม่ลงตัวแล้วก็เกิดจากคำพูดของลูกหนี้เองนะคะที่พูดบอกว่าตัวเองมีเงินนะคะแต่ว่าตัวเองไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันไม่สมควรนะคะเพราะว่าจำนวนเงินกับทางเขาเรียกว่าที่ลูกหนี้บอกท่านรวยมากเนาะรวยมากมีอะไรเยอะแยะแต่เงิน2 ล้านเนี่ยกับความเดือดร้อนของเราเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับดินนะคะก็เลยคิดว่า คือเรารับไม่ได้ค่ะกับการกระทำของเขากับคำพูดเขากับสิ่งที่ควรที่จะใช้หนี้มาแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเราฐานะปานกลางเนาะแต่เขาอะร่ำรวยมหาศาลแต่ทำไมทำร้ายคนฐานะปานกลางที่ทำมาหากินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เหตุเกิดเรื่องมาทางคู่กรณีลูกหนี้ไม่เคยที่จะไกล่เกลี่ยไม่เคยที่จะรับผิดชอบไม่เคยที่จะขอโทษ เหมือนเป็นการแบบปัดความผิดของตัวเองไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการที่การกระทำความรู้สึกสำนึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีตรงนั้นให้เราเห็นได้เลยอะค่ะเราก็คิดว่าการกระทำแบบนี้เราก็ต้องดำเนินการของเราไปอะค่ะแต่ส่วนทางลูกหนี้ของเราเนี่ยก็ดูชีวิตมีความสุขเนาะแล้วก็มันก็บาดใจอะค่ะบาดใจแล้วเจ้าหนี้ที่ว่า เขามีความสุขกินดีอยู่ดีเนาะก็แต่ตัวเราเนี่ยต้องนั่งรอเงินของเราคืนอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยก็เอาเงินมาคืนเถอะค่ะมันจะได้จบเรื่องไปคุณก็จะได้ใช้ชีวิตใหม่เพราะว่าถ้าเกิดยังวนเวียนอยู่นี้ยังไงมันก็คือ เงินก็ต้องจ่ายอยู่ดีหรือไม่อาจจะต้องติดคุกก็ได้นะคะ
ยังมั่นใจใช่ไหมคะว่าเขารวยจริง มีเงิน
ก็ตามสภาพเขาคงรวยมากอะค่ะ
ด้านทนายกุ้งเองนะครับก็อธิบายนะครับว่าเดิมเนี่ยคดีเช็คเด้งแจ้งความไว้ที่สน.ทองหล่อแต่ตอนนี้มาฟ้องเพิ่มนะครับคือในคดีของการฉ้อโกงแล้วก็พรบเช็คนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยตอนแรกที่ฟ้องเช็คเด้งไปทางคู่กรณีสั่งจ่ายเช็คตามสัญญาเงินกู้ที่ทำสัญญาเงินกู้ไว้2ล้านบาทซึ่งเมื่อเช็คเด้งเนี่ยเขาไม่ชำระหนี้ทางลูกหมีจึงไปแจ้งความไว้ นั่นคือครั้งแรกแล้วก็ไกล่เกลี่ยตกลงกันไม่ได้ด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามาทราบความจริงว่าที่เขาจะเอาเงินลูกหมีไปทำธุรกิจอ้างว่าไปลงทุนทำธุรกิจหลายอย่างแต่จากการตรวจสอบมันไม่ได้มีธุรกิจตามที่กล่าวอ้างจึงเข้าข่ายฉ้อโกงจึงเป็นที่มาของวันนี้นะครับที่มาฟ้องในข้อหาฉ้อโกงกับคดีเช็คด้วยรวมกันไปทีเดียวเลยซึ่งเมื่อวานนี้นะครับพอยื่นฟ้องไปแล้วศาลก็ให้เลขคดีมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ตอน 9 โมงเช้าที่ศาลแขวงพระนครใต้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการนัดไต่สวนมูลฟ้องถ้าศาลมองว่าคดีนี้เข้าองค์ประกอบความผิดคดีอาญาที่ยื่นฟ้องมาจริงเนี่ยศาลก็อาจจะประทับรับฟ้องนะครับซึ่งกระบวนการต่อไปเนี่ยอาจจะเรียกฝ่ายจำเลยมายื่นคำให้การถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับเป็นขั้นตอนต่อไปโดยสรุปขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทนายกุ้งเองก็ได้เสริมด้วยว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเขาอาจจะเชื่อมั่นในทนายที่ให้คำแนะนำไปซึ่งแน่ใจว่าสิ่งที่ทนายได้รับรู้ข้อมูลจากลูกหนี้เนี่ยน่าจะได้รับข้อมูลแบบครบถ้วนมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบหรือได้รับข้อมูลแบบ ยังไงถึงได้เชื่อมั่นมากและก็มองว่าการที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็อาจจะมีส่วนจากทนายความให้คำแนะนำว่าไปรอในส่วนของกระบวนการของศาลรอเจรจาไกล่เกลี่ยหรือผ่อนชำระก็เป็นไปได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเงินแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะได้รับคำปรึกษาจากทนายความหรือว่าทนายความบางท่านอาจจะให้ความเชื่อมั่นกับลูกความตัวเองมากเกินไปนะครับเขาเลยไม่มีความจำเป็นต้องรีบใช้เงินคืนอันนี้ทนายกุ้งเขาก็วิเคราะห์นะครับและที่มองว่าการเป็นหนี้ควรจะมาคุยเจรจาไกล่เกลี่ยเป็นหนี้เท่าไหร่ไม่พร้อมยังไงอยากให้มาพูดคุยกันมากกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันได้ผลดีต่อลูกหนี้ถ้าหากว่าพูดคุยกันแล้วเรื่องที่เข้าใจผิดอะไรกันมาปรับความเข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันสร้างความมั่นใจให้กับลูกหนี้มากเกินไปและท้ายสุดแล้วเนี่ยหลักฐานทุกอย่างมันก็จะโผล่มาที่ศาล ส่วนตัวพร้อมที่จะคุยเสมอนะครับแต่ว่าทางลูกหนี้เนี่ยไม่พร้อมที่จะมาคุยกับทางเราก็ไม่คิดว่าการที่จะเจรจากับเราเนี่ยมันจะเป็นผลดีหรือเปล่าส่วนที่เขาแจ้งความมาตอนนี้ตำรวจยังไม่มีหมายเรียกมาถึงตนเองแล้วก็คุณลูกหมีนะฮะไปฟังเสียงของทนายกุ้งกันหน่อยฮะ
ซึ่งเราก็มาทราบความจริงว่าก่อนที่เขาจะเอาเงินลูกหมีไปทำธุรกิจอ้างว่าเอาไปลงทุนทำธุรกิจใช่ไหมคะหลาย ๆ อย่าง เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาตรวจสอบแล้วมันไม่มีธุรกิจตามที่กล่าวอ้างจริง ๆ ก็เลยเข้าข่ายฉ้อโกง วันนี้ก็เลยมายื่นฟ้องฉ้อโกงด้วยกับคดีเช็ครวมกันไปเลยเขาอาจจะเชื่อมั่นในทนายที่ให้คำแนะนำเข้าไป ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่ทนายได้รับข้อมูลจากลูกหนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนแค่ไหน หรือว่าได้รับข้อมูลแบบไหนเขาถึงได้เชื่อมั่นมาก แล้วพี่ก็มองว่าการที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นมามีส่วนจากทนายความให้คำแนะนำว่าไปรอในส่วนกระบวนการของศาลเจรจาไกล่เกลี่ยหรือผ่อนชำระอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือทนายความบางท่านอาจจะให้ความเชื่อมั่นกับลูกความตัวเองมากเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบใช้เงินแบบนี้ก็เป็นไปได้
นี้ระหว่างทนายกับทนายมีโอกาสจะได้พูดคุยกันอีก
จริงๆทางเจ้าหนี้พร้อมเสมอเนี่ยพร้อมที่จะพูดคุยแต่เจ้าหนี้เขาไม่คุยกับเราลูกหนี้เขาไม่คุยกับเราเขาคือจะแบบเขาไม่ได้คิดจะเจรจากับเราไงแต่ทางเจ้าหนี้พร้อม อยู่แล้วว่าจะเจรจาแล้วไกล่เกลี่ยเสมอแต่เราพูดมาตลอดเลยแต่ว่าทางลูกหนี้เขาไม่พร้อมที่จะคุยกับเราเราก็เลยไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วยังมาฟ้องเรากลับด้วย
ความหวัง
ขณะที่เมื่อวานนี้นะฮะที่ยืนสัมภาษณ์อยู่เราก็จะเห็นว่าคุณลิลลี่เหงียนเนี่ยแหละฮะก็ได้เดินทางไปด้วยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขามาให้กำลังใจ ส่วนตัวเองเนี่ยยอมรับชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วนะฮะอยากจะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าส่วนที่ทนายกิ่งเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยฟ้องร้องตนนั้นนะฮะมีหมายเรียกมาแล้ว1ครั้งก็แจ้งตำรวจไปแล้วนะฮะว่าเราไม่ได้หลบหนีไม่ได้ไปไหนทำงานอยู่ขอเคลียร์ซึ่งเวลาตำรวจก็ตอนนี้ขอเคลียร์เวลาอยู่
ขอเคลียร์เวลาก่อนซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็เข้าใจนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเรียกไปพบครั้งแรกส่วนเรื่องการฟ้องกลับเนี่ยพอมาคิดพิจารณาอีกทีก็คิดว่าถ้าฟ้องเนี่ยก็คงจะเสียเงินค่าทนายด้วยแล้วก็ไม่รู้จะได้เงินคืนเมื่อไหร่ด้วยก็เลยคิดเอาว่าเอาเวลาตรงนี้ไปทำให้ FC มีความสุขหาเงินหาทองดีกว่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเคยพูดไปแล้วว่ายกหนี้ให้ถ้าเขาไม่เอาไม่รับถ้าอยากให้เงินเรากลับคืนมาเราก็พร้อมรับเงินนะอย่างน้อยเงินนั้นมันก็เป็นเงินของตัวเอง 670,000ก็เยอะอยู่นะโอ้นางก็พูดมาอย่างนี้นะฮะ
แต่บอกว่าลิลลี่ถือว่าโอ้โหสำหรับเคสนี้ทำให้คนรู้จักเจ้าตัวเยอะมากนะฮะมีผลงานเห็นล่าสุดมีเพลงนะฮะ
ผลงานรีวิว เพลงด้วยหนังด้วย
มีหนังมีอะไรอย่างเงี้ยโอ้670,000
คุ้มไหม
นางบอกว่านางคุ้มนางบอกนางคุ้มแล้วแค่นางบอกว่าแค่ได้มาออกโหนกระแสนางก็คุ้มแล้วแต่ตอนนี้ก็คือโอ้โหกลายเป็นแบบหลังจากที่เจ้าตัวพยายามอยากจะเข้าสู่วงการนะฮะพอมีประเด็นนี้ก็เลยทำให้หลายคนได้รู้จักนะฮะถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องจะโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ
คุ้ม ไม่ใช่เรื่องที่โอเคเท่าไหร่นะ
แต่จริงคือนางก็คือเป็นคนมีไหวพริบนะเราเห็นถ้าสมมติเรามองแบบนางก็ดูแบบมีความพยายามอย่างเห็นล่าสุดไปออกรายการตลกที่ของทางเวิร์คพอยต์ก็แบบนางดูรับมุกนางดูเล่นมุกอะไรอย่างงี้มันก็ขำดีนะฮะก็นั่นแหละฮะก็เป็นสีสันไปแล้วก็สำหรับเรื่องราวคดีเจ้าตัวก็เนี่ยปล่อยไปถ้าสมมติได้คืนก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 670,000 นะฮะ